สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเอิร์ธนะครับ เราก็อยู่ในช่อง Urupong Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับไม่แน่ใจว่าเหมือนกับว่าเป็นเขาเป็นหนุ่มหล่อหรือสาวสวยของสนามอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เป็นดาวรุ่งใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เขาดีกว่านะครับ
To the moonlight, I see you.
อาชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุก
You look into my eyes and felt a feeling.
ปัจจุบันเออเออแต่ก่อนเป็นคนที่ไหน
แต่ก่อนเป็นคนอุบลตอนนี้ก็เป็นคนอุบลแต่ว่าอยู่กรุงเทพ
อ่า แล้วทำไมถึงได้มาเล่น
เออ
อยู่สนามอุรุพงษ์
เพื่อนชวนมา
อ่ะอยากทราบว่า เธอเป็นแบบไหน
เป็นลับ
อ่าเขายอมรับแล้วนะคะว่าเขาเป็นลับ โอเค
แล้วพิธีกรเป็นแบบไหน
เอา เราจะไม่แกล้งพิธีกรนะครับ โอเค ต่อเนาะ อ่างั้นเรามาถามต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ฟลุกอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ปีนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้ว ตอนนี้มีแฟนหรือยังหรือยังโสดอยู่
ตอนนี้ไม่มีแฟน
อ่า คนนี้อะไรนะยังไม่มีแฟน โอเค แล้วมาเล่นอยู่นี่คือแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีแล้วทำไมถึงแบบ อ๋อ เหลืออีกข่าวหนึ่งครับ ได้ยินว่านัดใครจาก Tinder แล้วชวนมาเล่นวอลเลย์ด้วยนะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เป็นเพื่อนที่นัดมา
อ๋อ เป็นเพื่อนที่นัดมา
ใช่แต่ไม่ใช่นี่
แล้วก็ดีลมาต่อหรือเปล่า
ก็ไม่นะ
ชื่ออะไรนะ วาวาวาอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ แล้วไม่เล็งใครไว้บ้างเหรอเนี่ย ในสนามคนเยอะแยะเลย
ไม่มี
ไม่มีจริงอ่ะ
ไม่มีเลย
อ่ะ แล้วสุดท้ายแล้วสเปคของฟุกแบบไหนเหรอ แบบไหนล่ะครับอ่ะ
อ่า ชอบคนตัวสูง
ตัวสูงเสื้อแดงปะ
ตัวสูงแล้วก็ตาตีๆหน่อยเวลายิ้มออกมาตาเป็นสระอี
เอ๊ะเบอร์สองหรือเปล่า เมื่อกี้ได้ยิน
ใช่
<laughs>
คนนี้เหรอ
คนนี้ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม เมื่อกี้พูดว่าคนนี้ใช่ไหม
แต่น้องไม่สูง
ฝากเนื้อฝากตัวกับช่องของเราหน่อย
ครับก็ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ไอจีก็ฟุกเทาครับ F L U C K T A O O O ที่เอ่อ Facebook C ฟุกนวพลครับ Z W E F L U C K N A W A P O L
เอาประทับใจในอะไรในสนามอุรุพงษ์
ก็
อืม
คนเยอะดี มันสนุกดี
อ๋อ
แล้วก็เจอเพื่อนด้วยไม่เจอกันนาน
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมตั้งแต่อยู่อุบล
อ๋อ
<laughs> แกล้งกันเอง
เจอเขาเยอะ
โอ
Now to the moonlight, I see you are real right now.